ก็เอ๋ยกอไก่ กอไก่มอแมว เดินเล่นกันอยู่แถวนี้นะครับ หลวงปู่ขอ ให้น้องๆเหมียวอยู่ในวัดนี้นะจะออกไปข้างนอกนะครับหลวงปู่ไม่อยู่นะครับ วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่เดี๋ยวจะไปภารกิจ มีงานฌาปนกิจศพ ญาติโยมญาติธรรมในหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ขอให้น้องเหมียวเล่นอยู่ที่วัดนี้ บ๊ายบายด้วยนะครับหลวงปู่จะกลับเข้ามาเนาะ บ๊ายบายจะกลับเข้ามา ให้เราอยู่ในนี้ถ้าไม่ไปไหนก็ เล่นกันในวัดนะครับเล่นกันในวัดนี้เนาะเด็กเนาะ เด็กน้อยเด็กเหมียวเล่นกันในวัดนี้แล้วก็ ถ้ามีใครมาก็ออกต้อนรับได้แล้วระวังรถนะระวังรถไปด้วยนะครับห้ามไปเล่นในรถ ห้ามไป ถนน <laughs> น้องเหมียวฟังป่าไม่รู้หลวงปู่บอกไปงั้นแหละ หลวงปู่บอกงั้นแหละเนาะแต่น้องเหมียว ก็คงจะเข้าใจอยู่เนาะเข้าใจด้วยสัญชาตญาณของน้องเหมียว ครับก็ขออนุโมทนากับคณะสัตยาจริธรรมที่ ให้ความรักความเมตตาน้องๆเหมียว ดูแล สรรพสัตว์ทั้งหลาย จะส่งอาหาร <laughs> จะส่งอาหาร และช่วยดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยยารักษาโรค ขออนุโมทนาบุญขอบุญกุศลทั้งหลายจง อำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบกับความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปโชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ